เป็นความเสียดายที่อธิบายไม่ถูกนะคะสำหรับนักแสดงวัยรุ่นหนุ่มสิงโต ปราชญาที่พลาดโอกาสไปเจอแฟนๆที่ญี่ปุ่นแบบตัวต่อตัวเนื่องจากไวรัสตัวใหม่โอมิครอนมาในขณะที่กำลังวางแผนพอดิบพอดีเมื่อปลายปีก่อนก็เลยต้องตัดสินใจเปลี่ยนแผนใหม่มาจัดเป็นแฟนมิทติ้งในรูปแบบออนไลน์แทนนะคะในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้กับงานที่มีชื่อว่า Be My Valentine with สิงโต Presented by Sumoon Japan Japan ค่ะ นอกจากจะไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าชมและก็อาจจะมีเพียงเฉพาะผู้ชมญี่ปุ่นเท่านั้นแต่รูปแบบออนไลน์ก็จะทำให้แฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกสามารถเข้ามา enjoy กันได้ด้วยค่ะ
โควิดมันเข้ามาเราก็ไม่ได้เดินทางออกไปต่างประเทศที่ไหนเลยพลาดครับ มีความรู้สึกว่าอุ๊ย จะได้ไปแบบแฟนมีตติ้งที่อ่าญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ก็จะได้เหมือนแบบในในรอบสองปีกว่าๆน่าจะแบบเฮ้ยได้เจอแฟนๆได้ได้ อ่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ ก็บินไม่ได้อีกรอบหนึ่งก็ช็อก เสียดายเพราะว่าแฟนมีตติ้งมันคือการพบเจอแฟนคลับทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับอืมพอมันเป็นออนไลน์มันต้องถูกปรับให้มันเหมาะสมมากขึ้นกับเวลากับอินเทอร์เน็ตหรือว่ากับหลายๆอย่างที่มันต้องปรับมาเป็นออนไลน์ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนคลับของหนุ่มสิงโตเขาเป็นห่วงก็คือภาวะเครียดจากการทำงานหนักนะคะเจ้าตัวเผยว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยไม่รู้จะจัดการอารมณ์ของตัวเองยังไงเมื่อกลับมาจากกองถ่ายแต่ยังเอา character ของตัวละครค่ะออกจากตัวเองไม่ได้ก็เลยเลือกวิธีการแก้ไขนะคะด้วยการเล่นเกมค่ะจนกลายเป็นคนติดเกมแบบงอมแงมเลยเติมเงินเสียเงินไปเป็นล้านงานนี้ต้องไปพบจิตแพทย์นะคะตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่ต้องห่วงหายดีแล้วค่ะซึ่งหากได้รับการรักษาที่ช้ากว่านี้ก็อาจจะเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ